เป็นอะไรค้าไม่มีเว้ย เออ คนไปไหนหมดเงียบไม่มีตังค์กันหรือไงวะ
หลังปูแรง เฮ้ยเฮ้ยจะมาตักผมได้หน่อยแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลกเพี้ย
มาทำอะไรครับเนี่ย
ไอ้มาตักผมนี่เขาลังตักผมจะให้ไปค่อยห่อหมกกุ้งไง
อ้าว เอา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 ทรงไหนดีเอาทรงไหน
ส่งไหนใช่ไหม
เอาทรงทรงนี้ดีไหมครับทรงนี้ดีไหมครับ
เฮ้ย ส่งนี้ทุงทองใจรู้รู้จักหรือเปล่า
เกิดไหม
ผมนี้สุกยกเลย
เกิดไม่ทันครับผม
เกิดไม่ทันแต่ว่าส่งมาเป็นกระบังผมไม่ชอบ
เอาไม่ชอบอ่ะเอาไม่ชอบเออ
ไม่ชอบ
เอาตรงนี้ก่อนไหมตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยส่งนี้เหรอใครเนี่ยชาลิงนางธนาของหุย คงนี้ก็ชอบแต่ว่ามั่งแบะหัวไปไง
เรา แบะไปเหรอ
ผมไม่ชอบแบบแบบชอบแบบมามั่งหล่อๆเลยมึง
รอรอรอ
ลมปะกงลำมีไหม
รอรอมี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 
ไหน มีไหม
อันนี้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 ตอนรับตอนไว้ผมยาว
โอ้ยนี่มันจะรู้นี่ของนี้สวยสุกๆเลย
อ่า
เอางี้ทรงอย่างอ้วนนี่ตัดทรงไหนเลยมั้ง อยากให้ออกขี้เองให้หน่อย
แนะนำเลย
ทำไม
ไปที่วัดแล้วอุ้มบาตรลูก
ไป อุ้มปากลูกนึง
ใช่
พักพักมาเลย
ใช่
เดี๋ยวทำไงต่อ
ได้เลยแล้วเดินตอนเช้านะ
เดินโอ้ยยักเป็กไม่ไม่ใช่พระ โอ้ยนี่ฝากเลยไปเลยป่ะหลังนี้ไม่ตักใช่ไหม
ไม่ตัดไม่ตัดไม่ตัด
ไม่ตักไปตักหลังหน้าก็เลยหน้าตาคุ้งๆไง
ไม่ตัดไม่ตัด ไม่คุ้นหรอกไม่ไม่คุ้น
หน้าสมเตียงอะไรเหมือนลาลาปะเนี่ย
ไม่คุ้นหรอกไปเถอะไปเถอะ
บอดี้สแลมใช่ไหม
ไม่ใช่แล้วไปเถอะไปเถอะ
เฮ้ยคุ้งๆอยู่นะ